ทุกๆแบบไม่เว้นเลยแม้แต่รุ่นเดียวค่ะ หยิบรุ่นไหนคู่ไหนแบบไหนรุ่นนั้นแบรนด์ Heavy ขายในราคาต่ำกว่าทุน อยู่ด้วยกันเพียงแค่ สามสิบ นาทีทองเท่านั้นค่ะ บริเวณขวามือของน้องตานะคะ เป็นรองเท้าหัวโตแบรนด์ Heavy มาพร้อมกับวัสดุไพลอนกันแบคทีเรีย ยับยั้งกลิ่น ยับยั้งแบคทีเรีย ใส่ดีใส่นุ่มนุ่มใส่สบาย พื้นรองเท้ามีการลื่นทุกคู่มาพร้อมกับสายรัดส้นเท้านะคะ แถมจิ๊บปิดให้ด้วยทุกทุกคู่ ราคาปกติค่ะขายอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ขณะนี้ราคาเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นท่านไหนที่สนใจเรียนเชิญโดยด่วนที่สุดค่ะกระชบมาทางด้านนี้ค่ะ เรามาดูกันต่อกับรองเท้าคัชชูหนังวัวแท้ดีไซน์แบบ casual สำหรับคุณผู้ชาย ต้นตำรับความเท่ต้นตำรับความเก๋าต้นตำรับความสมบูรณ์แบบในเรื่องของรองเท้าคุณผู้ชาย มาพร้อมกับหนังขัดหนังกลับเปิดส้นละส้นตรงนี้เรามีหมด ราคาปกติค่ะขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะขณะนี้ราคาจำหน่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบห้า บาท ราคาตามป้ายไม่ต้องไปดูแล้วนะ โปรนาทีทองเราลดให้กับคุณลูกค้าเยอะกว่านั้นค่ะ move มาทางด้านนี้เอาใจสำหรับคุณสาวๆสาวๆค่ะมองหารองเท้าคัชชูอยู่หรือเปล่า เรามีรองเท้าคัชชูหนังวัวแท้ๆและเป็นคัชชูเพื่อสุขภาพแบรนด์ Heavy มาพร้อมกับความเป็นหนังวัวแท้ๆใส่ดีใส่นิ่มใส่สบายเหงื่อออกไม่เหนอะไม่หนักเท้า พื้นรองเท้าด้านในค่ะสังเกตเห็นได้ว่าเป็นคลื่นเป็นคลื่นใส่ไปแล้วจะเต็มเท้าพอดีเท้าเวลาเดินไม่หลุดไม่ร่วง ดอกยางเนี่ยแน่นมากๆยึดเกาะพื้นผิวได้เป็นอย่างดีลดโอกาสในการลื่นไถลค่ะ ราคาปกติคู่ละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขณะนี้ราคาคู่ละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเรียนเชิญได้เลยนะคะคุณลูกค้าทุกทุกท่านขาขณะนี้ทุกท่านอยู่กับโปรนาทีทองแบรนด์ Heavy ขายในราคาต่ำกว่าทุนทุกรุ่นทุกคู่ทุกทุกแบบไม่เว้นเลยแม้แต่รุ่นเดียว ลองสวมลองใส่ดูก่อนได้ท่านไหนนะคะที่บอกว่าอยากจะมองหารองเท้าดีๆคุณภาพระดับโลกจ่ายในราคาคุ้มๆเรียน